ในคนไข้ที่มีอาการปวดไหล่จากการเกิดอุบัติเหตุเกิดการบาดเจ็บแล้วเกิดภาวะที่เรียกว่าไหล่หลุดการหลุดเนี่ยจะมีหลุดได้หลายทิศทางเราจะยกด้วยกันสามทิศนะครับทิศละสิบครั้งแตะสลับ ซ้ายขวานะครับ ไต่กำแพงขึ้นไปเกร็งไหล่ไว้นะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับในคนไข้ที่มีอาการปวดไหล่จากการเกิดอุบัติเหตุเช่นคนที่เล่นกีฬาเกิดการบาดเจ็บไหล่กระแทกไหล่ชนกันแล้วเกิดภาวะที่เรียกว่าไหล่หลุดเราจะมีวิธีการออกกำลังกายหรือมีวิธีการกายภาพบำบัดเพื่อให้ไหล่กลับมาใช้งานได้อย่างไรวันนี้เรามาสอนวิธีการออกกำลังกายในคนไข้ไหล่หลุดกันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆออกมาสม่ำเสมอนะครับพร้อมแล้วเข้าไปชมกันเลยครับ ครับคนที่เคยประสบอุบัติเหตุกระแทกหรือว่าเล่นกีฬาแล้วเกิดการกระแทกกันบาดเจ็บขึ้นมาเกิดการฉีกขาดกล้ามเนื้อรอบๆไหล่หรือว่าเอ็นเยื่อหุ้มไหล่ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าไหล่หลุดนะครับจริงๆในทางกายภาพบำบัดเนี่ยจะมีการรักษาอยู่หลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคไหล่ติดหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของไหล่อักเสบนะครับแต่ว่าอีกอันนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของไหล่หลุดครับการหลุดเนี่ยจะมีหลุดได้หลายทิศทาง หลุดทางด้านหน้าก็ได้หลุดทางด้านข้างหรือหลุดทางด้านหลังก็ได้ซึ่งในเคสของคนที่ไหล่หลุดนะครับเมื่อผ่านไปประมาณสักหกเดือนเนี่ยถ้าเกิดการไหล่หลุดเนี่ยซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งก็จะทำให้เกิดภาวะไหล่หลุดซ้ำซ้อนหมายถึงว่าอาจจะเกิดไหล่หลุดเกิดขึ้นในอนาคตอีกหลายๆครั้งแต่ถ้าใครที่ในหกเดือนเนี่ยรู้สึกมันดีขึ้นอาการไหล่หลุดไม่มีโอกาสที่จะเกิดการไหล่หลุดมันก็จะน้อยลงครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราจะป้องกันการไหล่หลุดได้ควรจะต้องออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อรอบๆไหล่ครับแต่จะต้องออกอย่างดีและออกอย่างปลอดภัยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบๆหัวไหล่แบบง่ายๆลองไปใช้ดูนะครับท่าที่หนึ่งนะครับให้คนไข้ออกกำลังกายโดยอาจจะใช้เป็นดัมเบลแทนก่อนนะครับในท่าแรกหรือถ้ามีอาการปวดหัวไหล่มากๆเราจะใช้ free load หรือไม่ต้องใช้ดัมเบลยกธรรมดา เราจะยกด้วยกันสามทิศนะครับทิศละสิบครั้งในทิศแรกจะยกทางด้านหน้าในลักษณะนี้ครับ ขึ้นตรงๆและวางลงสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับในแต่ละทิศ ทิศต่อมานะครับคือทางด้านข้างครับเราใช้การกางแขนในลักษณะนี้ครับ ประมาณขนานกับพื้นนะครับขึ้นช้าลงช้า สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต ในทิศต่อไปนะครับก็จะเป็นการออกกำลังกายในทิศด้านหลังนะครับให้คนไข้ยืนในลักษณะนี้พร้อมกับยกแขนไปทางด้านหลังนะครับแบบนี้ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ จำนวนครั้งเนี่ยขึ้นอยู่ตามความสามารถของแต่ละคนนะครับไม่จำเป็นต้อง ทำเท่าๆกันสามารถจะเพิ่มจำนวนครั้งได้อาจจะเป็นสิบห้าครั้ง ในสองเซตสามเซตแล้วแต่ความสามารถเลย ครับในกรณีที่ใช้ดัมเบลแล้วมันเบาเกินไปเราอยากจะให้ความหนักของมันมากขึ้นเราจะใช้เป็นยางยืดแทนนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นยางยืดแบบต้านทานแบบหนักมากนะครับ ทำในลักษณะนี้ครับเราเหยียบปลายของยางยืดไว้ นะครับแล้วเราก็ทำการ ออกกำลังกายเหมือนใช้ดัมเบลเลยครับจับที่ยางเหยียดแขนยกขึ้น ค้างไว้เบาๆแล้วค่อยๆปล่อยลงช้าๆ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเหมือนกันนะครับ และเราสามารถทำได้ทุกทิศทางครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้จับยางในลักษณะนี้ครับ ยกแขนเก้าสิบองศาแนบแขนไว้ข้างลำตัวนะครับหมุนแขนออกนะครับเน้นแขนข้างที่มีอาการหลุดนะครับค้างไว้เบาๆแล้วค่อยๆปล่อยกลับมา ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่โดยใช้ลูกบอลนะครับวิธีการคือใช้ลูกบอลประมาณนี้นะครับหันหน้าหากำแพงในลักษณะนี้ครับ เหยียดแขนข้างที่มีอาการปวดให้สุดหมุนเป็นวงกลมช้าๆเกร็งหัวไหล่นะครับ ค่อยๆทำไป หมุนสิบรอบเป็นหนึ่งเซตครับ ท่าต่อไปนะครับเราจะหันทางด้านข้างนะครับให้คนไข้เหยียดแขนสุดเหมือนกันนะครับจากหันด้านหน้าเราหันด้านข้าง หมุนเป็นวงกลมเช่นเดียวกันครับ ไปสิบครั้งกลับสิบครั้งนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้คุกเข่าบนพื้นในลักษณะนี้นะครับให้เหยียดขาขึ้นตรงนะครับออกแรงกดที่หัวไหล่นะครับ เกร็งไหล่ไว้นะครับแตะสลับ ซ้ายขวานะครับ หากทำไม่ได้ อย่าเพิ่งทำนะครับแต่ว่าถ้าทำได้ให้ลองทำดูเกร็งหัวไหล่รอบๆนะครับสิบครั้งนะครับสลับซ้ายขวาสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้ใช้ยางยืดในลักษณะนี้ครับแล้วคนไข้คุกเข่าลง สลับในลักษณะนี้ครับ ไต่ขึ้นลงนะครับ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นการออกกำลังกายกับกำแพงนะฮะใช้ยางยืดเหมือนเดิม ดึงยางยืดออกหันหน้าเข้าหากำแพง ระดับไหล่นะครับไต่กำแพงขึ้นไปเกร็งไหล่ไว้นะครับขึ้นลง สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้คุกเข่าข้างเดียวในลักษณะนี้ครับพร้อมชันเข่าอีกข้างขึ้นยกดัมเบลขึ้นในลักษณะนี้ครับ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหัวไหล่เพื่อป้องกันภาวะไหล่หลุดนะครับในคนไข้ที่มีปัญหาบาดเจ็บไหล่เป็นนักกีฬาหรือว่าคนที่เคยประสบอุบัติเหตุแล้วเกิดภาวะไหล่หลุดจริงๆแล้วท่าในการออกกำลังกายจะมีอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างในการออกกำลังกายทางที่ดีควรจะต้องรู้ว่าตำแหน่งในการหลุดเนี่ยมันหลุดทางด้านไหนหลุดไปข้างหน้าหลุดไปทางด้านหลังพวกนี้เราจะได้ออกกำลังกายได้ในทิศที่เหมาะสมนะครับถ้าหลุดไปทางด้านไหนเราเน้นออกกำลังกายทางทิศนั้นครับส่วนจำนวนครั้งในการออกกำลังกายเนี่ยสามารถจะ create ได้ในการที่เราทำแต่ละครั้งเนาะหลังจากทำเสร็จแล้ว เราจะดูว่าความเหนื่อยความล้าของกล้ามเนื้อเราเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหนครับถ้าเผื่อเราออกเยอะเราอาจจะเจ็บในอีกวันนึงอันนี้อาจจะมากเกินไปหรือถ้าออกน้อยเกินไปเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยพวกนี้ก็จะน้อยเกินไปดังนั้นเราควรจะต้อง create ให้มันเหมาะสมครับซึ่งถ้าเราไม่สามารถจะ create ได้ก็แนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อวางแผนการรักษาและฟื้นฟูร่างกายต่อไปในอนาคตครับ
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ อยากจะปรึกษาทางกายภาพบำบัดสามารถ add ไลน์ได้ที่ ไลน์ แอดของเรานะครับ แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับ หรือว่าสามารถ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ของเราก็ได้นะครับ ที่บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ สามารถติดตามคอนเทนต์ทั้งแบบวิดีโอและแบบข้อความได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคอนเทนต์การดูแลตัวเองแบบนี้บ่อยๆนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากรักษาทางกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ